ญี่ปุ่นยืนหนึ่ง สัญญาณเตือนดังขึ้นทั่วเอเชีย เมื่อทุกตัวเลขชี้ชัดว่าคนไทยเลือกจุดหมายปลายทางเพียงแห่งเดียวจนถึงปี 2026 อะไรคือสูตรสำเร็จที่ไม่มีใครล้มล้างได้ กดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามและเปิดแจ้งเตือนช่องคุยให้ฟัง
ลองเปิดโซเชียลมีเดียดูตอนนี้สิ ไม่ว่าแพลตฟอร์มไหนก็ตาม ต้องเจอเพื่อนหรือคนรู้จักอย่างน้อยหนึ่งคนที่อยู่ที่ญี่ปุ่นแน่
เป็นภาพที่เห็นจนชินตาไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นซูชิที่ตลาดปลาหรือหิมะที่ซัปโปโร
ๆ เหมือนญี่ปุ่นกลายเป็นอีกจังหวัดหนึ่งของไทยไปแล้ว ปรากฏการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
สิ่งที่เห็นบนโซเชียลมันเป็นแค่ส่วนเล็กๆ เท่านั้น ตัวเลขจากทุกสำนัก ทั้งองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวญี่ปุ่น หรือ JNTO
ไปจนถึงแพลตฟอร์มจองตั๋วต่าง
ยืนยันตรงกันหมด ตลาดนักท่องเที่ยวไทยหลังโควิดฟื้นตัวเร็วที่สุด แล้วเป้าหมายเกือบทั้งหมดก็พุ่งไปที่ญี่ปุ่นที่เดียว
ๆ มันคือการเที่ยวล้างแค้นที่มีเป้าหมายชัดเจนมาก
ชัดเจนสุดๆ เพราะญี่ปุ่นคือที่ที่เคยไปง่าย แต่โดนพรากไปเกือบ 3 ปี ความโหยหามันเลยรุนแรงกว่าที่อื่น พอประตูเปิดอีกครั้ง เขื่อนก็เลยแตก ทุกคนเลยมุ่งหน้าไปที่นั่นพร้อมกัน
เหมือนเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบของหลาย ๆ อย่างที่มาเจอกันพอดี
งั้นเรามาแยกส่วนพายุลูกนี้กันดีกว่า อะไรคือลมกระโชกแรกที่พังประตูให้คนไทยเข้าไปได้ขนาดนี้ หลายคนชี้เป็นที่เรื่องวีซ่า
ถูกต้องเลยจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์คือปี 2013
การยกเว้นวีซ่า 15 วัน
ใช่ มันเปลี่ยนทุกอย่างไปเลย ก่อนหน้านั้นการไปญี่ปุ่นเป็นเรื่องใหญ่ ต้องเตรียมเอกสาร ต้องลางานนาน
กำแพงทางจิตวิทยามันสูงมาก
ๆ แต่หลังปี 2013 กำแพงนั้นหายไปหมด การไปญี่ปุ่นกลายเป็นเรื่องง่ายเหมือนไปเที่ยวต่างจังหวัด
แค่มีพาสปอร์ตกับเงินก็ซื้อตั๋วบินได้เลย
การปลดล็อกกุญแจดอกแรก แต่แค่เปิดประตูอย่างเดียวมันไม่พอ
คนต้องมีวิธีเดินเข้าไปด้วย
แน่นอน การยกเว้นวีซ่าเป็นแค่ตัวเร่งปฏิกิริยาที่มาถูกจังหวะ เพราะมันเกิดพร้อมกับการโตแบบก้าวกระโดดของสายการบินราคาประหยัด
ใช่เลย เมื่อก่อนต้องพึ่งพาสายการบิน full service ราคาตั๋วเป็นเรื่องใหญ่มาก แต่ตอนนี้ตัวเลือกมันเยอะจนน่าตกใจ
ในระดับที่ทุกคนแตะต้องได้
วัฒนธรรมปุปรับทัวร์ก็เลยเกิดขึ้น
เห็นตั๋วโปรคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ บินไปเที่ยวกลับมาทำงานวันจันทร์ได้สบาย
แล้วการแข่งขันมันไม่ได้อยู่แค่เมืองหลวงด้วย
ๆ ถูกต้อง สายการบินต่างๆ เริ่มเปิดเส้นทางบินตรงสู่เมืองรอง ฟุกุโอกะ ซัปโปโร นาโกย่า
ทำให้ทั้งประเทศญี่ปุ่นถูกเปิดออก ไม่ได้กระจุกอยู่แค่ไม่กี่เมือง
โอเค ประตูเปิดกว้างจากฟรีวีซ่า มีสะพานที่ทอดไปถึงง่ายๆ ด้วยตั๋วเครื่องบินราคาถูก
แต่พอไปถึงมันยังมีอีกตัวแปรที่ทำให้ทุกคนช็อก มันคือค่าเงินเยนที่อ่อนตัวอย่างหนัก
นี่คือตัวเปลี่ยนเกมของจริงเลย ในอดีตญี่ปุ่นคือดินแดนของแพง ทุกอย่างต้องคูณ 3 คูณ 4
แต่ตอนนี้การรับรู้มันเปลี่ยนไป 180 องศา จากประเทศค่าครองชีพสูง
กลายเป็นโคตรคุ้ม
คุ้มขนาดไหน มีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆไหม
เอาง่ายๆ อย่างราเมนชามดังๆ ในโตเกียวราคา1,000 เยน ตอนนี้อาจจะเหลือแค่ 200 กว่าบาท
ซึ่งอาจจะถูกกว่าราเมนบางร้านในกรุงเทพด้วยซ้ำ
ของแบรนด์เนมสินค้าต่างๆ ก็ถูกลงแบบเห็นได้ชัด สิ่งนี้มันกระตุ้นการใช้จ่ายโดยธรรมชาติ
แต่จุดที่น่าสนใจคือ แม้ราคาจะถูกลง แต่คุณภาพไม่ได้ลดลงตามไปด้วย
ประเด็นเรื่องคุณภาพนี่สำคัญมาก เพราะปกติของถูกมักจะมาพร้อมคุณภาพที่ด้อยลง แต่ญี่ปุ่นไม่ใช่
ใช่ นี่คือสิ่งที่ทำให้ญี่ปุ่นต่างจากที่อื่น การได้กินของอร่อย ได้ใช้บริการที่ดีเยี่ยมในราคาที่เข้าถึงได้
มันสร้างความรู้สึกคุ้มค่าที่หาจากที่ไหนไม่ได้ มันไม่ได้เป็นแค่ของถูก แต่เป็นของดีราคาถูก
ซึ่งมีพลังดึงดูดมหาศาล
ความง่าย ความถูก ความคุ้มค่า 3 อย่างนี้ดึงคนให้ไปครั้งแรกได้
แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่าคือ คนไทยไม่ได้ไปแค่ครั้งเดียวจบ แต่กลับไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันต้องมีอะไรที่ลึกกว่าเรื่องเงิน
ถูกต้อง ปัจจัยทางเศรษฐกิจเป็นแค่ตัวเปิดทาง แต่สิ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวตกหลุมรักคือเสน่ห์แม่เหล็กของตัวประเทศญี่ปุ่นเอง
และจุดแข็งที่สุดที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้
คือสี่ฤดูกาลที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน
เรื่องฤดูกาลนี่เป็นจุดขายของหลายประเทศ ทำไมของญี่ปุ่นถึงพิเศษกว่า
เพราะญี่ปุ่นผูกกิจกรรมทางวัฒนธรรมเข้ากับแต่ละฤดูได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงของอากาศ
แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงของประสบการณ์ทั้งหมด
มีนาเมษาไม่ใช่แค่ดอกไม้บาน แต่คือเทศกาลฮานามิ วัฒนธรรมการนั่งดื่มกินใต้ต้นซากุระ
พอหน้าร้อนก็มีเทศกาลดอกไม้ไฟ มีทุ่งลาเวนเดอร์ที่ฮอกไกโด หรือการปีนภูเขาไฟฟูจิ
ตุลาพฤศจิกา คือการตามล่าใบไม้แดง หรือโมมิจิการิ เป็นกิจกรรมหลักที่ทุกคนรอคอย
ส่วนฤดูหนาวก็คือหิมะ การเล่นสกี แล้วก็การแช่ออนเซ็น
มันทำให้ญี่ปุ่นเที่ยวได้ทั้งปี แล้วแต่ละครั้งก็ให้ประสบการณ์ที่ไม่ซ้ำกันเลย
เหมือนไปญี่ปุ่น 4 ครั้งใน 1 ปี ได้ความรู้สึกเหมือนไปเที่ยว 4 ประเทศที่ต่างกัน
และเสน่ห์พวกนี้มันถูกปลูกฝังในใจคนไทยมานานมากแล้ว ผ่านสิ่งที่เรียกว่า soft power
พลังของซอฟต์พาวเวอร์ญี่ปุ่นมันมหาศาลจริงๆ คนไทยโตมากับการ์ตูนมังงะอนิเมะ
โดราเอมอน ดราก้อนบอล สตูดิโอจิบลิ เราซึมซับภาพของญี่ปุ่นมาตั้งแต่เด็ก
พอได้ไปเห็นของจริง มันเลยไม่ใช่ความรู้สึกแปลกแยก
แต่เป็นความรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน หรือตามรอยสิ่งที่ผูกพันมาทั้งชีวิต
โดยเฉพาะเรื่องอาหารเหมือนถูกสร้างมาเพื่อคนไทย
อาหารญี่ปุ่นคือซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างหนึ่ง วัฒนธรรมอาหารของญี่ปุ่นกับไทยมันใกล้เคียงกัน
ทำให้คนไทยเปิดใจรับได้ง่ายมาก
ความคุ้นเคยนี่แหละที่ทำให้กำแพงทางวัฒนธรรมแทบจะไม่มีอยู่จริง การไปญี่ปุ่นจึงไม่ใช่การผจญภัย แต่ให้ความรู้สึกปลอดภัย อบอุ่นใจ
เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ทั้งความง่าย ความคุ้มค่า เสน่ห์ที่จับต้องได้ ความผูกพันทางวัฒนธรรม มันยังมีอีกปัจจัยสุดท้าย
ปัจจัยที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้
คือความสบายใจตลอดการเดินทาง
สิ่งนั้นคือโครงสร้างพื้นฐานที่มองไม่เห็นแต่มันส่งผลอย่างใหญ่หลวง ความปลอดภัย ความสะอาด ความเป็นระเบียบ
สามสิ่งนี้คือแกนหลักที่ทำให้การท่องเที่ยวในญี่ปุ่น มันง่ายและไร้กังวล
คุณเดินคนเดียวตอนกลางคืนได้ เมืองสะอาดสะอ้าน แล้วระบบรถไฟก็ตรงต่อเวลาในระดับวินาที
นี่คงเป็นเหตุผลที่ทำให้การเดินทางแบบไม่ง้อทัวร์ฮิตขึ้นมาแบบถล่มทลาย
ใช่เลย นี่คือปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้เกิดนักเดินทางกลุ่ม FIT หรือ Free Independent Traveler
นักท่องเที่ยวที่วางแผนและเดินทางด้วยตัวเองทั้งหมด
ญี่ปุ่นคือสวรรค์ของนักเดินทางกลุ่มนี้ เพราะโครงสร้างพื้นฐานทุกอย่างมันเอื้อให้สำรวจประเทศได้อย่างอิสระและราบรื่นที่สุด
เมื่อนักท่องเที่ยวไทยเชี่ยวชาญการเที่ยวญี่ปุ่นมากขึ้น จากเคยไปกับทัวร์ ตอนนี้วางแผนเองได้หมดแล้ว พฤติกรรมในอนาคตจนถึงปี 2026 จะเปลี่ยนไปทางไหน
จะเห็นเทรนด์การเปลี่ยนแปลงชัดเจน 3 ด้านด้วยกัน 1. คือการเปลี่ยนจากกรุ๊ปทัวร์ไปสู่การเป็น FIT เต็มรูปแบบ
คนรุ่นใหม่จะใช้รีวิวจากโซเชียลมีเดียเป็นเข็มทิศ ไม่ต้องการตารางเวลาที่ตายตัวอีกต่อไป
พอมีความอิสระในการวางแผนมากขึ้น จุดหมายปลายทางก็คงไม่จำกัดอยู่แค่เมืองใหญ่ ๆ ที่คุ้นเคย
นั่นคือเทรนด์ที่ 2 การขยายตัวจากเมืองหลักสู่เมืองรองอย่างกว้างขวาง เมื่อคนเบื่อความวุ่นวายในโตเกียวโอซาก้าแล้ว
พวกเขาจะเริ่มมองหาประสบการณ์ใหม่ ๆ ในเมืองที่คนยังไม่พลุกพล่านอย่างเซนไดหรือฮิโรชิมะ
กระแสการค้นหาญี่ปุ่นที่ยังไม่ถูกค้นพบจะแรงขึ้นเรื่อยๆ
และเมื่อไปถึงเมืองรอง เป้าหมายก็คงไม่ใช่การเดินช้อปปิ้งอีกแล้ว
ถูกต้อง นั่นคือเทรนด์ที่ 3 และลึกซึ้งที่สุด คือการเปลี่ยนเป้าหมายจากการช้อปปิ้งสู่การเน้นประสบการณ์
แทนที่จะซื้อของกลับมา ก็จะมองหาการสร้างความทรงจำที่ไม่เหมือนใคร
เช่น การพักเรียวกังเก่าแก่ การทำเวิร์กช็อปกระดาษวาชิ หรือไปร่วมเทศกาลท้องถิ่น
มันคือการเปลี่ยนจากการเป็นนักท่องเที่ยว ไปสู่การเป็นนักเดินทางที่ต้องการสัมผัสแก่นแท้ของวัฒนธรรม
ฟังดูแล้วตำแหน่งแชมป์ของญี่ปุ่นดูจะแข็งแกร่งมาก แต่ในสมรภูมินี้ก็มีคู่แข่งที่น่ากลัวเหมือนกัน สถานะของญี่ปุ่นจะยังคงอยู่ได้จริงหรือ
เป็นคำถามที่ดี เพราะคู่แข่งแต่ละรายก็มีจุดแข็งที่น่าจับตา เริ่มจากไต้หวัน
ที่เปรียบเหมือนญี่ปุ่นมินิ
มีความคล้ายกันเรื่องความปลอดภัย ความสะอาด จุดเด่นคือฟรีวีซ่าเหมือนกัน และมีสตรีทฟู้ดที่แข็งแกร่งมาก
จากนั้นก็คือจีน ยักษ์หลับที่เพิ่งตื่น
ยาวนาน
แล้วเกาหลีใต้ล่ะ ที่มีพลังซอฟต์พาวเวอร์จาก K-POP และซีรีส์ที่ทรงอิทธิพลมากทำไมถึงดูแผ่วลงไป
เกาหลีใต้กำลังเผชิญวิกฤตความเชื่อมั่นครั้งใหญ่ แม้จะมีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่น แต่ระบบ KETA กลายเป็นกำแพงขนาดใหญ่ที่สร้างความรู้สึกไม่เป็นมิตร
ประกอบกับข่าวเรื่องความเข้มงวดของด่านตรวจคนเข้าเมือง
ใช่ การปฏิเสธนักท่องเที่ยวไทยจำนวนมาก มันสร้างบาดแผลทางความรู้สึก และส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจเดินทางอย่างรุนแรง
ความรู้สึกว่าไม่ต้อนรับ เป็นสิ่งที่ทำลายความเชื่อมั่นได้เร็วที่สุด
เมื่อพิจารณาปัจจัยทั้งหมด บทสรุปที่ชัดเจนคือญี่ปุ่นจะยังครองบัลลังก์อันดับหนึ่งในใจคนไทยต่อไป อย่างน้อยจนถึงปี 2026 อย่างแน่นอน
ปัจจัยพื้นฐานทุกด้านมันแข็งแกร่งเกินกว่าที่คู่แข่งจะตามทัน
ใช่ ความสัมพันธ์ระหว่างนักท่องเที่ยวไทยกับญี่ปุ่น ได้ก้าวข้ามช่วงของการทำความรู้จัก ไปสู่ช่วงของการเป็นคู่ชีวิต ที่พร้อมจะสำรวจและทำความเข้าใจกันในมุมที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น
ในขณะที่คนไทยกำลังเจาะลึกเข้าไปในเมืองรองและชนบทของญี่ปุ่นมากขึ้น คำถามต่อไปจึงไม่ใช่ว่า คนไทยจะยังไปญี่ปุ่นอีกหรือไม่ แต่คือ การท่องเที่ยวอย่างลึกซึ้งของคนไทย จะเริ่มเข้าไปส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ และวัฒนธรรมท้องถิ่นของชุมชนเล็ก ๆ ในญี่ปุ่นเหล่านั้นอย่างไรในอนาคต คุยให้ฟัง จุดประกายให้คุณสร้างสรรค์ความคิดที่ดีกว่าเดิม ฝากติดตามช่องจะได้ไม่พลาดความคิดดีๆ